ต้ามีมือถือตัวใหม่มานำเสนอทุกคนฮะ กับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง 5G นะครับ เป็นมือถือระดับกลางราคาหมื่นต้นๆ ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Samsung เลยกำลังจะเปิดตัววันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้ฮะ โดยในคลิปนี้ครับผมเป็นการพรีวิวเล่าความเจ๋งของมือถือตัวนี้ ก่อนหน้าที่เราจะทำคลิปรีวิวฉบับจัดเต็มตามมาทีหลังนะครับ ไม่นานเกินรอแน่นอน จุดเด่นจุดแรกใหญ่ ๆ เลยครับ ตามชื่อรุ่นเลยก็คือ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง 5G เนี่ย ก็ต้องรองรับ 5G อยู่แล้วใช่ไหมฮะ โดย 5G ที่เขารองรับมาเนี่ยครับ เราจะทำการพิสูจน์ตรงนี้สด ๆ เลยว่าความเร็วที่ใช้จริงเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่ มาดูกันครับ เข้าไปปุ๊บ Test speed นะ กด go เล่าให้ฟังเล่น ๆ ครับทุกคน ทาง Samsung เขาได้เคลมไว้ว่า ตัวเครื่องเนี่ยสามารถรองรับสัญญาณ 5G ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย เมกะบิต per second เลยนะ แต่สัญญาณ 5G ในประเทศไทยณตอนนี้ครับทุกคน ความเร็วสูงสุดยังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per second นะ ผลลัพธ์ออกมาแล้วครับ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสองจุดห้าเจ็ด เมกะบิต per second นี่ เท่านี้เลย ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ออฟฟิศของแบไต๋ท่ามกลาง อาร์ ซี เอ แถวๆนี้นะครับทำการทดสอบ สองถึงสาม ครั้งจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมกประมาณนี้ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยสำหรับมือถือในราคาหมื่นต้นๆ แบบนี้นะ ใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบเลยครับผม แน่นอนครับว่ามือถือที่รองรับระบบ 5G ก็ต้องเป็นตัวชิปเซตใหม่แล้ว โดยในรุ่น Samsung A สี่สิบสอง 5G นี่ครับ ได้ใส่ตัวชิปเซตมาเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของซีรีส์ เจ็ดร้อย ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เอง เรียกได้ว่า Samsung เอาเข้ามาใส่ในมือถือเนี่ยเร็วมาก ๆ ตัวชื่อรุ่น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี มีลงท้ายด้วยตัวอักษร G แบบนี้ครับผม มันคือรุ่นที่มีการโมตัว จี พี ยู ตัวการ์ดจอเพื่อให้รองรับการเล่นเกมได้อย่างลื่นเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคน ตัวเครื่องครับมาพร้อมกับแรมสูงถึง แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำสูงสุดนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ด้วยนะ เห็นว่าตัวเครื่องบางๆแบบนี้นะฮะ จะบอกว่าเขายัดแบตมาให้สูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมเลยนะ ห้าพัน มิลลิแอมเนี่ยผมว่ารองรับการใช้งานได้เต็มวันไม่ต้องชาร์จเพิ่มสบายๆเลยฮะ มาดูในส่วนของฝาหลังกันบ้างครับ ฝาหลังนี่เป็นดีไซน์พิเศษของรุ่นนี้นะฮะ ที่เรียกว่า Prism Dot Black โดยจะเป็นรูปทรงเลียนแบบ สาม มิติฮะ จะเป็น dot dot สี่เหลี่ยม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 อย่างนี้ มี สี่ เฉดตรงนี้ฮะ ดูแปลกตาสวยงามดี มี สาม สีให้เลือกด้วยกันครับผม โดยที่ผมถืออยู่นี้อย่างที่บอกว่ามันคือ Prism Black นะฮะ แล้วก็จะมีสีเทาและสีขาว จะเป็น Prism Gray และ Prism White อีก สอง สีให้เลือกด้วยครับ ในส่วนของหน้าจอครับทุกคนเป็นหน้าจอแบบ S AMOLED ขนาดอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะครับผม แล้วก็ refresh rate ครับ อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ยังไม่ใช่จอนุ่มนะครับ แต่ก็มีการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอมาให้แบบนี้ด้วยครับ ทางด้านหลังครับผมเราก็จะเจอกับเลนส์ที่ยัดมาให้ถึง สี่ ตัวเลยนะ มีตัวแฟลชอยู่ทางด้านใต้ตรงนี้ เลนส์สี่ตัวเนี่ยครับ จะแบ่งออกมาเป็นเลนส์หลัก หนึ่ง ตัว เลนส์ wide หนึ่ง ตัว เลนส์ macro หนึ่ง ตัว เลนส์วัดระยะมาให้อีก หนึ่ง ตัว อย่าลืมนะว่านี่คือมือถือระดับหมื่นต้นๆ ไซส์กลางๆ แบบเนี้ยยัดเลนส์มาให้ถึง สี่ ตัวแบบนี้ผมว่าคุ้มเลยแหละ นอกจากนี้ครับผมทุกคนก็ยังมีระบบ เอ ไอ Scene Optimizer ที่มีในรุ่นพี่ๆนะครับ เอ ไอ Scene Optimizer เนี่ยมันคือการปรับจูนภาพตามวัตถุที่เรากำลังถ่าย นี่ อย่างนี้ฮะ มันจะมีมุมขวาล่างอยู่ตรงนี้นะ ถ้าสมมุติเราถ่ายรูปคนมันก็จะปรับจูนภาพตามการถ่ายรูปคน ถ่ายเอกสารมันก็จะปรับจูนอีกแบบหนึ่งนี่หล่อเปล่า เออเดี๋ยวในจุดนี้ครับผมการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมจะเอาไปเล่นอีกแป๊บหนึ่งเพื่อจะเอามาใส่ในรีวิวฉบับจัดเต็มที่กำลังจะออกมาหลังจากนี้อย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดที่ผมว่ามานี่ครับทุกคนก็คือ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง 5G นะครับผมราคาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆ ไม่เกิน หมื่นสามพัน แน่นอน แต่สเปคที่ให้มาเรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกล้อง สี่ ตัว ชิปเซ็ตตัวใหม่จอที่ให้มาแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวต้าจะเอามือถือเครื่องนี้ไปทำการรีวิวฉบับจัดเต็ม เต็มแน่ๆ ละเอียดละเอียดเรียกได้ว่าเป็นผุยผงเลย แต่ตอนนี้รบกวนทุกคนคอมเมนต์บอกต้าหน่อยว่าคิดยังไงบ้างกับมือถือระดับรุ่นกลางๆตัวใหม่ของ Samsung ครับ